เย้
อ้าว
เขาก็มีป้ายไฟนะ
ครับผม
วันนี้ประกาศตัวเลยว่าขอติ่งกันนภัทรวันหนึ่ง
อ่าบอก
นะฮะแอบไปปล้นป้ายไฟแฟนคลับมาแฟนคลับมานั่งกันเต็มเลยอ่ะ
ใช่วันนี้แฟนคลับเยอะมากเลยนะฮะอย่างที่บอกครับผมตั้งแต่ต้นรายการครับวันนี้เนี่ยหนุ่มกันนภัทร
นะฮะ ครับครับ นะฮะ นี่นี่นี่เธอเธอเราก็มีให้เธออันหนึ่งอ่า
เอ้ย ว้ายกันนภัทร
เราจะได้มีกันและกัน
ใช่ถูกต้อง
ครับ <laughs> นะฮะอ่ะ
เอ้ย
วันนี้ครับน้องกันนะฮะมารอพร้อมอยู่แล้วนะครับเบรกนี้เราจะได้ฟังเสียงของเขาแบบสดๆด้วย
ฮะ ใช่ครับ
ถือว่าเป็นบุญหูของเรามาก
ใช่ถูกต้องครับพี่
ครับ
โอ้โหบุญหูแต่ว่าน้ำลายไม่ต้อง
ครับนะฮะหลังจากที่ใครชื่นชอบนะครับเพลงครึ่งใจไปแล้วตอนนี้
อยากขอแค่ครึ่งใจ
กันว่าไงฮะกันชชูนิ้วอย่างนี้ฮะ ใช่
บอกเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
กันบอกว่าหน้าที่ร้องเพลงเนี่ยปล่อยให้เป็นของกันดีกว่านะฮะหน้าที่พิธีกรเดี๋ยวทำให้ดี
เออ ครับ ใช่ได้ครับ
นะฮะเพลงอะไรครับเพลงอะไรครับ
นี่อยู่เพื่อรักครับไปทางนู้นเล
กันนภัทรครับ
ย
ฉันไม่มีจุดหมายมีหัวใจ เพื่ออยู่ประคองร่างกายเท่านั้น เพิ่งได้รู้เมื่อเราได้มาพบ ได้รักกัน หัวใจฉันอยู่มาเพื่อวันนี้ อยู่มาเพื่อรักแต่เธอ อยู่อย่างเดียวได้เพื่อมาพบเจอรักแท้จริง ในหัวใจ ที่เธอมีให้กันกี่พายุร้ายก็ขอ อยู่ดูแลเธอชั่วนิรันดร์รักเพียงเธอเท่านั้นคนเดียว ไม่เปลี่ยนแปลง
เย้ สวัสดีคร
อยู่เพื่อรักสวัสดีคัรับกัน
บ วันนี้กันนภัทรนะฮะครับผมโอ้ฟังครั้งแรกเลยนะฮะ
สวัสดีครับทุกคน อ่า
ฮะ
สำหรับสดๆนะครับต้นจบฮุกนะ
ใช่หนุ่มคนนี้นี่จะเศร้าไปไหนปล่อยเพลงมาแต่ละทีนี่บางทีก็ครึ่งใจบ้างคือแบบมีแต่รักแบบไม่สมหวัง
ครับ เพลง
เพลงนี้เป็นเพลงรักครับไม่ใช่เพลงเศร้า
ครับ อ่าอยู่เพื่อรัก
นะฮะ
อยู่เพื่อรัก
ใช่ครับไม่ใช่เพลงเศร้าแต่เป็นเพลงรัก
แต่มันยังแบบมันยังอั้นๆอยู่อ่ะมันแบบมันยังไม่สุดอ่ะเออ
มันเป็นเพลงประกอบละครครับเพลงนี้
อ่า
ครับละครเรื่องอะไรนะฮะ
นะครับผม เรื่องเจ้าพายุครับ
นี่นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะได้คุยกับน้องกันแบบเต็มๆนะฮะตอนนี้เดี๋ยวให้พักให้แบบจิบนงจิบน้ำให้แฟนคงแฟนคลับได้ถ่ายลงถ่ายรูปกันหน่อย
ครับ อ่า
ครับผม
นะฮะนี่มาทุกคนมีกล้องทุกคนเลยนะครับแฟนคลับวันนี้นะฮะ
ได้ครับ
ใช่ฮะ
ใช่ฮะ
มากันเยอะมากส่งเสียงหน่อยได้ไหมฮะแฟนคลับครับ บางทีเราก็อยากไปอีเวนต์แล้วก็มีแฟนคลับเยอะๆแบบนี้บ้างนะฮะโอเคนะฮะเดี๋ยวเราเบรกกันแป๊บนึงครับกลับมาคุยกับกันนภัทรครับ
ถูกต้อง อ่านะฮะอ่ะส่วนตอนนี้ ครับ
เพียงเธอเท่านั้นคนเดียว
แฟนคลับล้นหลาม
ครับ
นะฮะน้องกันครับน้องกันนี่เป็นคนที่ปล่อยเพลงมาทีไรนี่นะฮะแอบเข้าไปคลิกดูใน YouTube ปั๊บเพลงนี่เกินล้านทุกเพลงเลย
ครับผม
นะฮะเขาบอกว่ามีการแบบว่าปั่นกระทรงปั่นกระแสกันด้วยไม่รู้จริ
ปั่น
โอ้โห
งเปล่า นะฮะเรา
ไปกระแสคืออะไรฮะ
อะไรนะปั่นกระแสมันว่าเข้าไปดูเข้าไป
หมายถึงแบบ
refresh เข้าไป refresh อะไรอย่างเงี้ยเป็นการเพิ่มยอด
ให้แบบแฟนคลับเข้าไปเข้าไปดูเข้าไปดูเข้าไปดูแล้วก็ refresh refresh เอาอะไรอย่างเงี้ย
เอ อ
คือคือถ้าบอกแฟนคลับเนี่ย ไม่ได้บอกครับผมผมทำเอง
ครับ เนาะ นี่ไงก็ว่าแล้วเพื่อนๆที่ Exact นะฮะ
ผมทำเอง
อ่า
วันๆไม่ทำอะไรอยู่แต่หน้าคอม
แล้วก็ refresh
ครับ refresh refresh
refresh อย่างนั้น
เข้าเข้าห้องแบบว่าที่ทำงานไม่ได้นะฮะ
ครับ
ฮะ
ขอเปิด YouTube เพลงเราก่อนเลย
อ่า
แล้วก็เปิดฟังอยู่นั่นแหละฮะ
ถึงจะเข้าห้องทำงานได้นะฮะวันนี้เลยต้องมาแก้ข่าวหน่อยนะครับพาดหัวข่าวแรกครับบอกว่า
ใช่ ครับ
Gun Napatrอ้อนแฟนคลับช่วยปั๊มยอดวิวใน YouTube นะฮะ
เออ
จริงไหมครับมีใครปั๊ม
จริงไหมจริงไหม
มีใครปั๊มยอดวิวบ้างไหนยกมือใช่ฮะ อะไรนะ
ฮะ
ฟังเองฟังเอง
อ๋อปั๊มเองแต่จริงๆอยากให้อ้อนไหม
ฟังเอง
ไม่อยาก
ไม่อยาก
แต่ที่อ้อนคือดาวดาวน์โหลดครับ
อ๋อ อ๋อดาวน์โหลดอ้ออ้อน
ดาวน์โหลด
ไปงานอีเวนท์ที่ไหนต้องสั่งดาวน์โหลดทุกคน
ยังไงยังไงอ้อนอ้อนหน่อย
เออ
นะครับก็ใครที่ดาวน์โหลดเพลงของกันนะครับอยู่เพื่อรักครับซิงเกิลใหม่ฮะดอกจันหนึ่งสองสามรหัสสองสามหนึ่งศูนย์โหลดแล้วลบแล้วโหลดใหม่ได้ครับผม
อ๋อ
นี่นี่คือวิธีการอ้อนของผม
เออ
เออเออเออนะฮะ
มีมีใครเคยทำเหมือนพี่กันไหมคือโหลดเสร็จปุ๊บแล้วก็ลบแล้วก็โหลดใหม่
ครับโอ้
ทำใช่ไหม
ทำประจำครับพวกนี้ฮะ
ฮะเอาโทรศัพท์ผมไปโหลดบ้างได้ไหมฮะ ครับ
โอ้โห
นะฮะอ่ะ ก็คือจริงๆไม่ได้ไม่ได้อ้อนคือทุกคนก็ทำกันด้วยใจ
อ่า
เออเขาก็ชอบเพลงของกันเพลงกันเขาก็ดีจริง
เออ ครับนะฮะทีนี้ถามถึงเพลงหน่อยครับอยู่เพื่อรักนะฮะเป็นเพลงประกอบละครเรื่อง
ครับ ครับผม เจ้าพายุ
เจ้าพายุเนื้อหา
ครับ on air ทุกจันทร์อังคาร
อ่าวันนี้สิใช่ไหม
ใช่ครับสองทุ่มสิบนาทีนะครับผม
อ่า ครับผมนะฮะแล้วเนื้อหาเพลงนี่มันยังไงครับ
ครับ
มันเป็นเนื้อหาของของความรักที่เราที่เรารอคอยมาแล้ว
อ่า
ครับ
ก็รู้สึกว่าบางทีเราอาจจะเจอสิ่งต่างๆที่มันเป็นอุปสรรคมากมาย
ครับ
แต่พอเราเจอความรักที่เป็นรักแท้จริงๆเนี่ย
อืม
มันรู้เลยว่าชีวิตเราอยู่เพื่อรักจริงๆเหมือนกับละครที่ที่พระเอกเนี่ยเขาอาจจะเจออุปสรรคต่างๆในชีวิตมาแต่พอวันหนึ่งเขามาเจอผู้หญิงคนหนึ่งแล้วผู้หญิงคนนี้เนี่ยทำให้เขาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาไปได้ก็เหมือนกับว่าเขาอยู่เพื่อสิ่งสิ่งนี้เหมือนกับอยู่เพื่อรักครับผม
ครับ โอ้โห ลึกซึ้งมากอธิบายทีเดียวเข้าใจไม่ต้องถามคำถามต่อแล้วนะฮะ
คือปื้ดเลยคือปื้ดเดียวคือจบ
ปื๊ดปื๊ด
ครับ
แต่ว่าเวลาการปล่อยเพลงออกมาแต่ละเพลงเนี่ยอย่างระยะทำใจใช่ไหมข้างๆหัวใจครึ่งใจเนี่ยเพลงมันก็จะออกแบบหม่นๆสีหม่นๆใช่ไหมคือมัน
ครับ อ่า อกหักช้ำๆ
อกหักช้ำๆ
ครับ
มันเป็นมันเป็นแบบแนวของกันเลยหรือเปล่าหรือว่ากันเนี่ยแต่งมาจากแบบชีวิตจริงของกัน
จริงๆชีวิตผมไม่ค่อยอกหักนะครับ
ครับ
โอ้ย
ฮะ
นี่ไงนี่ไงนี่เปิดตัวเลยแฟนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะ
ผมรักรักหมดทุกคนอะ
อันนี้ นั่งแล้วลุกไม่ไหวแล้ว แซวเล่นนะฮะ
ไม่คือถามว่าแต่งจากชีวิตจริงหรือเปล่า ก็คงจะไม่ทุกเพลงครับมันเป็นมันเป็นประสบการณ์ที่ที่โปรดิวเซอร์หรือว่าหรือว่าแต่ละเพลงที่ที่เขาปล่อยออกมาเนี่ยอ
อ่า ครับ
อ่า
ยากให้มัน
ครับ
อยากให้มัน mass กับความรู้สึกของทุกคนที่ฟังด้วย
ครับ
ก็เลยแบบบางทีอาจจะมีเพลงที่แบบว่าอกหักมาเยอะๆหรือว่าเพลงที่แบบ
ครับ
ยังเป็นตัวสำรองอยู่ก็ก็อย่างที่ทุกคนได้ฟังกันแล้วก็รู้สึกว่า ค่อนข้างจะบ่อยนะเพราะว่าเพราะว่าเหมือนกับว่าผมเป็นคนถ่ายทอดเพลงเหล่านี้ได้ดีเหมือนกัน
ครับ เออเหมือนกับว่าเป็นเพลงให้กำลังใจแหละสำหรับหนุ่มๆก็ได้หรือว่าผู้หญิงก็ได้นะถ้าเกิดว่าความรักมันมีอุปสรรคเยอะอะไรเงี้ย
อ่า ครับ ว่าเรายังมีคนที่เป็นเพื่อน
ใช่
คุณอยู่นะเหมือนกับเพลงเพลงแต่ละเพลงที่ผมปล่อยออกไป
ลองให้กำลังใจหน่อยสู้หน่อยสู้หน่อยเออ
สู้ๆนะครับสำหรับใครที่
ครับ
ตอนนี้กำลัง
อุปสรรคมากพ่อแม่ก็กีดกัน
เฮิร์ต อ่า
เออบ้านจน
ครับ
เขาไม่สนใจเพราะบ้านเราจนอะไรเงี้ย
ก็ให้กำลังใจทุกคนนะครับ
มันมีมันมี
ครับอ่า
ที่ที่ตอนนี้อาจจะเจอเรื่องราวต่างๆที่ไม่ดีมาหรือว่า
ครับ
ครับ
เรื่องราวที่ทำให้รู้สึกว่าท้อใจก็ให้กำลังใจครับสู้ๆทุกคนครับ
เน่แล้ว
นี่ อยู่อยู่เพื่อรักอยู่เพื่อรักนะฮะอย่าอยู่เพื่ออะไรทั้งสิ้นอยู่เพื่อรักแล้วสุดท้ายมันจะ
อ่า ครับ
happy เอง
เราจะ happy ใช่
ครับผม
นะฮะ
ครับผมแล้วก็อยู่เพื่อรักเนี่ยเพลงเนี่ยปล่อยออกมาแล้ว
ครับ
เอ็ม วี ครับเมื่อไหร่จะปล่อยออกมาครับ
เอ็ม วี น่าจะได้ดูกันวันที่ ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนี้ครับผม
ครับ
อ่า
อ่า เอ็ม วี นี้เป็นภาพจากในละครเลยป่ะฮะหรือว่าเรา
ได้ดูกัน ก็จะมีภาพจากในละครด้วยครับสลับกัน
ด้วย
อ่า
ไปแล้วก็มีภาพหล่อๆจากผมด้วย
นี่ ถ่ายไปยังเขาถ่ายไปยังฮะ
ถ่ายยัง
ถ่ายไปแล้วถ่ายไปแล้ว
เป็นไงเป็นไงวันที่ไปถ่าย
ผมจะไม่ได้บอกใคร
บอกบอกบอกถ่ายแล้วเป็นไงไม่รู้
ครับ
ยังไงวะเฮ้ยไม่รู้
ผมจะไม่ค่อยบอกเพราะว่าถ้าเกิดบอกเนี่ยเขาจะไปสร้างความวุ่นวายแล้ว
อ๋อ นี่ไงพวกเราซนไง
เออ
นะเขาวหลังต้องเรียบร้อยเรียบร้อยนะรู้ป่ะ
ครับคนต้องการสมาธิอะทำงานอะ
อ่า
อ่า
เดี๋ยวกินหรืออะไรหรือยังหิวข้าวไหม
ครับ
นะครับอะไรเงี้ย
อ่า
วันนี้มีมาไหมเดี๋ยวเสียสมาธิเอามาให้พี่มา ขอหน่อย
เอาเอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีเหลือเหลือไหม
ฮะ
อันนี้ผมแซวเล่นจริงๆแล้วผมต้องการกำลังใจทุกคนจริงๆนะครับ
อะไรนะมีไหม อ๋อ นี่
เออเนี่ยเนี่ยพออ้อนอย่างเงี้ยแหละอ่อนละทวยหมดเลยตอนนี้
นะฮะแซวเฉย ครับ
แซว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 
เออ
เพลงเพลิงเนี่ยดาวน์โหลดแล้วก็ลบทิ้งได้
อ่า
เออ
นะฮะดาวน์โหลดใหม่รหัสจำกันได้แม่นนะฮะรหัสอะไรนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนงังงังงัง
อ่า แล้ว
รู้จริงไหมเนี่ยฮะ
จังหวะตอนบ่ายๆมันก็ง่วงบ้างไง
เอองังงัง
แล้วเอ็มวี อ่ะยี่สิบเจ็ดนี่ออกเนี่ยไปปั๊มกันนะอย่าลืมนะ
เออ
วันละสิบรอบนะโอเคป่ะ เอาเดี๋ยวอันนี้ไม่ได้แก้ข่าวด้วยป่ะ
อันนี้ไม่ได้แก้ข่าวอันนี้อันนี้เป็นเรื่องจริงแล้ว
อันนี้ อันนี้ชัดละ
อันนี้ชัดแล้ว
ครับอันนี้ชัดแล้วอันนี้
เอออัน
นะฮะ
ชัดแล้ว
อ่ะย้ำอีกทีหนึ่ง
นี้เกือบทั่วโลกเราเห็น
เอ็ม วี เดี๋ยวไปเรียนได้ดูกัน
ครับผม
เออ
นะฮะติดตามได้แล้วกันนะครับมาถึงพาดหัวข่าวสุดท้าย
อ่า
ครับผม
นะฮะพาดหัวข่าวนี้ว่าไงนะครับแชมป์
Gun Napatr เผยครับบั้นปลายชีวิตขอผันตัวเป็นนักร้องลูกกรุง
โอ้โห
ฮะเฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวมันปลายชีวิตเลยเหรอ
บั้นปลายชีวิตครับ
ตอนนี้ผมยังยี่สิบสาม ยังยังไม่ได้แบบสามสิบกว่า
เดี๋ยวขอโทษครับใครช่วยหาหาข่าวอะไรแบบนี้มาบั้นปลายชีวิตคือตอนเนี้ย
ฮะ เดี๋ยว
ก็ยังไม่เคยคิดเลยนะว่าบั้นปลายชีวิตจะคิดอะไรเออ
เออ
อนาคต
อืม
ถ้าถ้าเกิด
อนาคต
อนาคต
สักสี่สิบห้าสิบค่อยว่ากัน
อ่าอ่าอ่า
อ๋อโอ้ยไกลมากเลยอะนะฮะ
เออไกลมากตอนนี้ตอนนี้ยี่สิบสามอยู่นะครับผมก็
ทุกวันนี้เพลงที่ร้องเนี่ยทุกวันนี้เป็นเพลงแนวไหนฮะ
เป็นเพลงป๊อปอยู่ครับเป็นเพลง
ป๊อปเออ
เป็นเพลงป๊อปอยู่
เพลงป๊อปก็จะมีความเป็นแบบอะคูสติกอยู่อย่างเช่นครึ่งใจที่ผ่านมา
อ่า ครับ
รวมถึงรวมถึงอยู่เพื่อรักด้วยก็จะมีกลิ่นของอะคูสติกอยู่แต่ว่าบั้นปลายชีวิตถามว่าจะออกแนวลูกกรุงไหม
อ่า อืม
อันนี้ยังไม่ได้คิดครับแต่ว่ายังไม่เคยลืมนะครับเพลงลูกกรุงลูกทุ่งนี่ยังอยู่ในกระแสเลือดอยู่ครับ
ครับ อ่า ยังร้องได้อยู่
ยังร้องได้อยู่ฮะ
นะฮะลูกทุ่งนี่ต่างกับลูกกรุงยังไงฮะ
ลูกทุ่งต่างจากลูกกรุงยังไงนะครับลูกทุ่งจะอยู่นอกนอกเมืองนิดนึงลูกกรุงจะอยู่ในเมือง
อ่า อ่าอ่า อ๋อครับ
ขอบคุณครับลาแล้วครับท่านผู้ชม
อ่าฮะ หัวเดี๋ยวมัดรูดซิกกางเกง
มันก็จะมีการเอื้อนที่ต่างกัน
อ่า
อย่างเช่นลูกกรุงเนี่ยลูกกรุงจะมีการเอื้อนที่น้อยกว่าลูกทุ่ง
อืม
ลูกทุ่งจะออกนาสิกจะออกเอื้อนขึ้นจมูกนิดนึง
อ๋อ
ครับ
อ่า
อย่างเช่นแบบว่าข้ามันลูกทุ่งข้านอนมุ้งสีสา
อันนี้ลูกทุ่ง
อ่าลูกทุ่ง
อันนี้ลูกทุ่ง
ลูกกรุงลูกกรุง
ถ้าลูกกรุง
ครึ่งใจแบบลูกกรุงได้ไหม ฮะโอ้นั่งมองตามติดเลย อยากฟังปะล่ะอยากฟังปะล่ะเอาปรบมือหน่อยสิฮะ
อ่ะ ครึ่งใจแบบลูกกรุง
ถามก่อนร้องได้ไหมอ่ะ มันยากไหมจริง
มีอะไรที่ผมทำได้บ้างเฮ้ย
เฮ้ย
มีอะไรที่ผม Gun NapatFanClub ทำไม่ได้บ้าง
อ่าเมื่อกี้เกือบพลาดตบเข่าดังฉาดแล้วว่าน้องมันเก่งนะฮะ
อ่ะ อยากขอแค่ครึ่งใจ ไม่เอาดีกว่าครับผม
มันยากใช่ไหมมันยากใช่ไหม
ผมว่ามันมันเริ่มออกนอกลู่นอกทางแล้ว
อ๋อเหรอเหรอ
มันมันคนละทางมันคนละทางคือเพลงมันออกมา
ทางใครทางมันดีกว่า
เออ
ครับ
ครับผม
ทางใครทางมันนะฮะแต่ว่าอนาคตก็ไม่แน่แต่ว่าตอนนี้ก็เอาเพลงป๊อปไปก่อน
ครับผม
อ่าเพลงป๊อปเพลงป๊อป
เพลงป๊อปไม่แน่ไม่แน่อาจจะแบบไม่เป็นลูกทุ่งลูกกรุงอาจจะเป็นแบบฮิปฮอปเปลี่ยนแนวเลยก็ได้
อ่า
เออมีไหมมีมีฮิปฮอปอะไรเงี้ย
เออ มีไหมเคยคิดไหม
มีมีอยู่ใน
ผมจริงๆผมชอบแรป
เคยคิดแบบเป็นอาร์ แอนด์ บี เลยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆผมชอบแรปมาก
ชอบไหม จริงเหรอ
ครับผม
เออ
ไหนลองแรปให้ฟังสิฮะ
พี่ร้องเพลงสักเพลงมาผมแรปสดๆเลย
ทางนู้นร้องเพลงดีมาก
เออ อยากขอแค่คือช่วยกัน หน่อย
One two one two time can I go my you one
เอ้าเจ๊
one two go go hey
เอ้ย อยาก
เออเดี๋ยวนะฮะทั้งกันและแชมป์ครับ
ครับ ครับ
เมื่อกี้ไม่ต้องบอกให้แชมป์ร้องก็ได้กันก็สามารถลุกขึ้นมาร้องแรปได้
<laughs> เออ
ครับ มี มีมีไอดอลในการแรปไหมฮะหรือว่า
คือคือ มีไหมมีไหมมีไหมแบบ
ทุกอย่างเกิดขึ้นสดๆเมื่อกี้นี้เอาจริงเลย
คือ
ก็จริง
ฮะเอาจริงเลยน้องแก้มบุ๋ม
จริงๆก็ ครับเอาแค่ผม
ฮะ
อ่า
ครับ
ไม่มีไอดอลครับ
ไม่มีไอดอล
จริงๆชอบฟัง
ทุกคนทุกคนทุกคน
ฟังเพลงได้ทุกแนวอยู่แล้วฟังเพลงทุกแนวอยู่แล้วแล้วก็แล้วก็ชอบเพลงสไตล์ที่แบบ
อ่า
ที่บางทีเราเราไม่เคยร้อง
อืม
ครับ
แต่ว่าชอบฟังเหมือนกันเพลงสไตล์แบบเช่นแบบ
อืม
ไอบีฮิปฮอปเออ
เพลงแรปอ่าอย่างนี้ก็ฟังได้ครับ
โอเคนะฮะก็เดี๋ยวรอลุ้นซิงเกิลต่อๆไปแล้วกันนะครับนอกจาก
ได้อืม
อ่า
เพลงละครแล้วเดี๋ยวจะมีซิงเกิลที่เป็นแบบว่าเพลงปกติของตัวเองปล่อยออกมาให้ฟังปีนี้มีไหมปีนี้ปีนี้
มีครับมีครับ
อืม
แน่นอนครับมีแน่นอนครับ
อ่าประมาณสามสิบเอ็ดธันวา
รอฟังกัน เนาะ ปล่อยมาเขาดาวเลย
ไม่ใช่
ครับ
ปุ้ง
เขาดาวพอดี พอ
ดังแบบผู้แตกไง
ใช่ดังเลย
เออ
ผู้คือเขาก็เขาดาวอยู่
ทีนี้ ใช่
ไม่มีใครสนใจ
ลุกขึ้นเงียบเลยนะ
เปิดมา ครับใครปล่อยสามเอ็ดเนี่
เงียบเลย
ครับ
ยโอ้มีโกรธนะจริง
ปุ้งปุ้งเอ้าพี่กันปล่อยเพลงใหม่เหรอ
เออ
ไม่รู้เรื่องเลย
อ่าแล้วปีใหม่ปีใหม่มีแผนแบบไปไปเที่ยวไหนไหมต่างประเทศต่างจังหวัดหรือว่ารับ
ครับ
ใช
งาน่
เอ่อปีใหม่มีมีงาน
มีงานโอ้นี่แฟนคลับตอบ
ที่ไหนฮะ
ที่ไหนที่ไหน
ได้นะเธอมีงานที่ไหนนะ หัดหรือ
หาดใหญ่
ไปเขาดาวที่หาดใหญ่
ไปเขาดาวร่วมกันได้ที่หาดใหญ่
หัดใหญ่ หัดใหญ่
อ๋อนี่ตามไปด้วยปะเนี่ย
โอ้ไปถูกที่แหละครับ
ไปทุกที่ไปทุกที่
ไปถูกที่แหละ
แล้วยามว่างยามว่างของกันเนี่ยทำอะไรครับ
นอนครับ
นอน
นอนกีฬาล่ะกีฬากีฬาอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว กีฬา ตีแบดไหมตีแบดไหม
กอล์ฟกอล์ฟอ่ะตีตีตี
เฮ้ยโอ้กอล์ฟนี่อย่าให้พูดถึง
ฮะ อย่าพูดถึงเล่นเก่ง
เกือบได้
พอเกือบได้
เฮ้ยแต่ว่าผมเคยไปจับนะ
ขอโชว์วงสวิงหน่อยได้ไหมฮะ
อ่ะ ปั๊บ
ครับผม
เดี๋ยวผมถามจริง
อ่าโทษนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมถามจริง
เดี๋ยวเรา
กันครับ
ผม
อันนี้ ไม้กอล์ฟหรือว่าสุ่มหาปลาครับผม
เดี๋ยว ผมถามจริงใครหยิบใครหยิบไม้ผม
ต้อง
ครับผมครับ
พี่ อะไร
ครับ
หรือจำลองลูกกอล์ฟไหม
ไม่มีอะไรยาวๆ ไม่มีอะไรยาวๆเลยเอา
ลูกกอล์ฟสักลูกไหม
เอาตัวพี่แล้วกันอะ
ครับ
ครับ
คือคือเรื่องวงเนี่ยผมผมแบบ
เออ อ่า
เคยเคยจับมา
เดี๋ยวฮะถ้าฟาดมันโดนตรงนี้เต็มๆเลยครับกันครับ
ครับ
ได้ได้อยู่ได้อยู่แต่ว่าก็มีเวลาว่างก็ชอบเตะบอล
ครับผม ได้อยู่ เตะบอล
เตะบอล
ตีแบดบ้าง
อ่า
อ่า
ตีแบบนี้เก่งมาก
ครับ
นะฮะล่ำลือมากโอ้โหโดมโดมดีมนี่เกลียดมากเลยนะฮะ
ลำลือ
อ่า
วันไหนกันนภัทรมา ไม่เล่นแล้ว
งู ไม่
อ๋อ
เออ
เล่น
นี่ไงมีภาพตีแบด
ใครบ้างเนี่ย
อ๋ออันนี้คือความในใจของเขา
ครับ
อ่า
ตีแบดแล้วยังยังตีอย่างอื่นด้วยนะครับ
อ่า
ตีอะไรครับ
ตีอะไรครับ
ตีปิงปองครับผม
ตีบองอ่ะ
อ๋อ แล้วฮะ
แหมทำเออทำเออไม่รู้เหรอ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่ไหนล่ะไปตีด้วยสิ
บ้านผมมีโต๊ะปิงปองอยู่
นี่แถวแถวรัชดา
อ๋อ อ่า
คอร์ดแบดรัชดา
โอ้โหป้าป้าอย่าง
ครับผม
ผมว่ากลับเข้ามาเรื่องที่ตีแบดดีกว่า
เดียว ป้าป้า
นั่งนั่งนั่ง
นั่งนั่งนั่ง
ในในแก๊งของคุณนี่มีใครบ้างไหนคุณลองไล่ชื่อให้ฟังหน่อยฮะ
ครับ
เอ่อตอนที่ตีแบดช่วงช่วงเมื่อก่อนที่ยังไม่ยังไม่วงแตก
อ่าไอ้วงแตก
ครับครับ
ก็มีน้องโดมครับ
น้อง
อ่า
มี
โดม
โดม
พี่แก้ม
พี่แก้ม
ครับ
ผมพี่แก้มนี่ตัวเก็บลูกเลย
โอ้โห
ต้องบอกว่า
อ่าใช่ผมไม่ตีผมไม่ตีนะก็ชอบเก็บลูกนะฮะ
คือ คือ
เออเก็บลูก
ตี คือตีลูกไม่โดนมันแต่ต้องเก็บเก็บส่วนใหญ่เก็บลูกเป็นส่วนใหญ่
ครับ ไม่เธอเป็นเธอเป็นคนมีน้ำใจมากแก้มใช่เราตามอินสตาแกรมเธออยู่นะฮะ
ใช่ใช่ใช่ น่ารักมาก
นอกจากเธอร้องเพลงพอแล้วเธอมีน้ำใจในการเก็บลูกแบดให้เพื่อนๆด้วย
อ่า
คือคือที่เดี๋ยวนี้เนี่ยหุ่นหุ่นสวยเนี่ยเพราะว่าเก็บลูก
ครับ ครับ
เพราะวิ่งเก็บลูกอย่างเดียวเดี๋ยว
ซิกแพคขึ้นเลยอ่ะ
เขาเห็นเขาดูอยู่แล้ว
เอาละ
เดี๋ยวเขางอนครับครับแล้วก็มีน้องตั้มอีกคนหนึ่งก็จะเป็นเป็นส่วนใหญ่เป็นแก๊งสี่โพธิ์ดำ
อ๋อเหรอ น้องตั้ม เอาสีโพธิ์ดำ
อ่าพูดถึงสี่โพธิ์ดำฝาก ดี วี ดี ด้วย
ครับ
นะครับผมดี
อ่ะอ่ะครับผม
วี ดี สี่โพธิ์ดำวางแผงแล้วนะฮะขายดีมากใครยังไม่มีต้องรีบจองกันเดี๋ยวจะเขาเรียกว่าคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่อง
ครับ
อ่า
อ่า นะครับแล้วแล้วแล้วผมให้จัดอันดับหน่อยไอ้แก๊งสี่โพธิ์ดำเนี่ยนะฮะถ้าให้
ครับ
ใครเก่งสุดเหรอ
จัดอันดับห่วยสุดไล่ไปถึงแบบสุดยอด
เก่งสุด
เฮ้ยพี่
oh you perfect ในการตีแบดมากอันดับ
สุดติ่ง
ผมว่า
สุดท้ายเลยคือใคร
พูดไม่ได้พี่
เอาเอาเป็นแบบว่า
ตัวตัวอักษรย่อก็ได้
พูดพูดไปเขาร้องไห้เลยนะ
จริงเหรอ
พี่แก้มไม่อยากพูดมาก
แก้มดูอยู่นะ
เออเมื่อกี้ใครบอกอ่ะ
แก้มดูอยู่นะ
ครับโทษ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 
เออ
แก้มดูอยู่นะ
คือเป็นผู้หญิงไงเป็นผู้หญิงก็อาจจะแบบว่าตีวิ่งลูกได้ไหมถ้าผู้ชาย
แล้ว ครับ อ่า
อ่า
ก็จัดอันดับว่าเป็นใช้คำเบาๆแล้วกัน
อืม
ครับ
ห่วยแตกมากแล้วกัน
แตกมาก
ห่วยที่สุดในแก๊งในแก๊ง
นี่นี่นี่เบานะคำที่เบาที่สุดนะ
ผมเคยไปตีนะ
เออ
แล้วคือตีไปธรรมดานะฮะนางตีไม่โดนนะฮะ
ครับ
ครับ
โหยืนทำตาถลนเป็นแม่นาคเลยทีเดียว
ครับ บางลูกผม
มีมีโกรธเพื่อน
อ่า
ครับ
มีโกรธเพื่อนบอกว่าทำไมไม่ตีมาหาฉันเออ
ใช่ บางลูกผมหยอดไปวิ่งไม่ทัน อีกกัน
งอน
อะไรอย่างงี้อ่า
เอออ่ะอันดับสี่ห่วยสุดเป็นเป็นแก้ม
อ่าอันสาม
อ่าขึ้นมาขึ้นมา
อันดับสาม
โดมดรีมครับ
นี่
โดนดรีม
อันนี้ไม่อันนี้ไม่วิ่งตีนะ
นะครับ
อ่า
เน้นกิ้งตี
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยปุ๊บ
ครับ
เออพี่
ปุ๊บ
คนนะไม่ใช่ถังแก๊สเหมือนจะกิ้งได้
อ่า แต่ว่าแต่ว่าน้องโดมนี่จะหนักไปทางตีแล้วพัก
อ๋อตีแล้วพัก
เอาตีแล้วพัก
พักแล้วไม่ใช่พักนั่งนิ่งนะ
อ่า
หาของกิน
พัก
กินต่อแล้วบอกพี่กัน burn กัน
อยากพร้อมเหรอ
burn อะไรวะ หาของกินต่อ
ผมว่าตีตีแล้วโดมชอบหายไปไหนไปหาของกินนี่เอง
อ่า
ครับผม
นะฮะอันดับสองก็ต้องเป็น
อ่า
ต้องเป็นตั้ม
ตาม
ตาม
เพราะผมนี่เก่งที่สุดอยู่แล้ว
อ่า นี่
เอ
ตั้มตั้มเนี่ยอยากให้ดูลีลาเขาตีมากครับเพราะว่าเขาจะมีลูกที่แบบ
๊ ทำไมครับ อ่า
ท่าประจำเขา
ยังไงยังไง
ยังไงยังไง
เวลาสมมติผมตบเข้าไป
ลุกลุกลุกอ่ะอ่ะ
ถ้าเขารับลูกเร็วๆอ่ะเขาจะตลกมากครับ
ปั๊บ
ครับ
ท่าที่แบบ
ยังไง อ๋อ
คือ
คือตกใจ
คือคือสะดุ้ง
คือผมตบไปแล้วเขาจะ
ปั๊บ
อย่างนี้อย่างนี้คือโอ้คือ
คือคือเอาท่าไว้ก่อนลงไม่ลงไม่ว่าแต่เอาท่าสวยไว้ก่อนเออ
ครับ
ถามว่าผมพูดพูดโม้หรือเปล่า
เออ
ใครไปดูเขาตีไปดูครับว่าเขาตีอย่างนี้จริงๆจริง
อ่ะแล้วทุกวันนี้ยังยังเป็นอยู่
เออคอร์ดแถวรัชดา
ยังเป็นอยู่ผมพยายามเฮ้ยตั้ม posture มันต้องแบบมันเท่ๆหน่อยดิวะ
ครับ
เออ
ตีแบดเดี๋ยวผู้หญิงมาดูอายเขาอะไรอย่างงี้
อ่านะฮะ
อย่างน้อยมือไม้มันต้องไปบ้างไม่ใช่แบบ
อ่าไม่ใช่
เขา
อะไร
เขาเป็นโรคชักกระตุกอะไรป่ะฮะไม่ใช่ใช่ไหม
เหมือน เหมือนเหมือนเหมือนสันนิบาตกินตัว
เออเออเออ
เออ
ครับครับ
นะฮะอ่ะก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่เราเดอะสตาร์ไว้แบบไปออกกำลังกายกัน
ใช่ครับ
นะฮะเอาวันนี้สนุกสนานมากนะครับฮาเลยเดียวนะครับทิ้งท้ายหน่อยครับฝากซิงเกิลใหม่ล่าสุดหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่
ครับ
<coughs> อยากฝากกับ OIC ครับ
ครับก็ขอฝากผลงานนะครับซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับกับเพลงอยู่เพื่อรักครับผมก็ใครที่ชอบเพลงสไตล์อะคูสติก soft rock เป็นความหมายที่แบบว่าความรักที่อบอุ่นโรแมนติกหรือว่าใช้ในงานแต่งงานก็ได้ครับ
ครับกัน อ่ะ
ครับ
อยู่เพื่อรักครับดอกจันหนึ่งสองสามรหัสสองสามหนึ่งศูนย์แล้วกดดาวน์โหลดหรือว่าที่ iTunes ก็ได้นะครับผมแล้วก็ฝาก
เย่
เออ
ละครซิทคอมครับ
ครับ
ลูกพี่ลูกน้องครับ on air ทุกวันเสาร์หกโมงเย็นครับผม
อ่าอินสตาแกรมหน่อยฮะเผื่อใครอยากติดตาม
อินสตาแกรม
ขอขอเสียงหน่อยอินสตาแกรมมีตัวอะไรบ้าง
เอาพอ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 ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง Gunนภัทรสองสามนะครับผม G U N N A P A T สองสามครับ follow กันได้เลยฮะ
ครับ โอเค นะฮะติดตามได้นะครับแล้วก็ ดี วี ดี นะฮะสีโพธิ์ดำก็หาซื้อได้
อ่าสีสีโพธิ์ดำด้วย
อ่า
นะครับวันนี้ขอบคุณแฟนคลับนะครับขอบคุณ
ครับ
Gun NapatFanClub ขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ น่ารักมากเลยนะฮะโอ้โห
อ่าส่วนตอนนี้ครับเรามีอีกหนึ่งเพลงครับผมจากโซคูครับผมลิขิตผิดเวลาครับผมไปดูกันครับ
ครับ
ในหัวใจ ที่เธอมีให้กัน